กรณีที่มีภาพมีพยาบาลมีคนในโรงพยาบาลเนี่ยต้องไปยืนเข้าแถวเคารพธงชาติคนก็บอกว่าโอ้โหให้เขาเอาเวลาไปดูแลคนเจ็บคนป่วยดีกว่าไหมทำไมต้องมาทำแบบนี้มีคำชี้แจงออกมาแล้วนะคะแต่ว่าอยากให้ดูก่อนนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงคือหน่วยงานแรกก็คือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ชี้แจงโดยยอมรับว่าเป็นผู้รับผิดชอบและจัดกิจกรรม
ธรรมก็ ได้มีการแจ้งเวียนเข้าไปในระบบประชาสัมพันธ์นะคะว่ามีการ เลื่อนออกงดออกไปก่อนเนื่องจากว่า
คือจัดขึ้นภายใต้โครงการ
ยังเป็นช่วงฤดูฝน
ส่งเสริมค่านิยมและจริยธรรมที่บอกว่าให้ไปร่วมยืนเคารพธงชาติที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ในทุกวันจันทร์โดยก็ย้ำนะคะบอกว่าอันนี้มันก็ไม่ได้เป็นการบังคับเป็นการขอความร่วมมือคือมันมีมาตั้งแต่ปี
นะคะ สำหรับ ส่วนราชการนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันซึ่งหัวหน้างานเป็นผู้พิจารณาส่งตัวแทนไม่ได้เป็นการบังคับว่าบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะหมอหรือพยาบาลตามที่หลายฝ่ายกังวลกันเพราะดราม่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าให้หมอพยาบาลเนี่ย ทำงานดูแลคนไข้เถอะทุกวันนี้งานเขาก็ล้นมืออยู่แล้วอ่ะคุณผู้ชมฟังเสียงนะคะ
ท่านผอ.เองท่านก็ได้มาร่วมเคารพธงชาติที่ศาลากลางด้วยเช่นกันนะคะแต่ทีนี้สำหรับ ในเชิงการบริหารนะคะเป็นเรื่องของภายในของหน่วยงานนี่ก็ก็แล้วแต่หัวหน้าส่วนนะคะที่จะนำไปพิจารณาดำเนินการ
เนี่ยค่ะเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้เป็นการบังคับหรืออะไรนะคะคุณผู้ชมขอความร่วมมือเฉยๆแล้วก็ได้รับคำชี้แจงว่าทางพยาบาลหรือว่าหมออะไรอย่างเงี้ยที่มาคือไม่ได้มีภารกิจณเวลานั้นแต่คนก็บอกอ่ะถ้าเกิดว่ายิ่งไม่มีภารกิจในเวลานั้นก็ให้พยาบาลได้ไปพักผ่อนเถอะเพราะว่างานเขาก็หนักอยู่แล้วนะคะ